กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ของท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีเมถุนนะครับ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระพุธในตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะครับ จริงๆก็ครองข้ามเดือนมาแล้วล่ะครับ กลุ่มลัคนาท่านและได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงนะครับ แสดงว่าท่านเนี่ยในเดือนนี้ท่านจะมีไอเดียในการที่จะพลิกแพลง เรียกว่าบางคนก็อยากจะทำอะไรเพิ่มนะครับ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องการเรื่องงานเนี่ยท่านจะดิ้นของท่านได้นะฮะในเดือนนี้ ดิ้นของท่านให้มันหลุดพ้นจากสภาวะความลำบากทางด้านการงาน การตกงาน การว่างงาน หรือทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ทางด้านการงานและเกิดเม็ดเงินด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีโปรเจกต์งานเข้ามาแปลกๆที่ท่านจะต้องใช้ฝีมือในการแก้ปัญหา ท่านก็ทำได้ ไอเดียมันจะบรรเจิดปิ้งขึ้นมาเลยนะครับ ในเดือนนี้ คือนอกจากไอเดียแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีที่ปรึกษาดีด้วย เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเข้าภพกัมมะได้ตำแหน่งเกษตรเป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีศิลปะวิทยาการวิทยายุทธอันเรียกว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นชั้นครูแบบประสบการณ์ ก็ยังอยู่ backup เบื้องหลังท่านอยู่ด้วยนะครับ และในเดือนนี้ท่านก็นอกจากงานแล้วเนี่ยท่านยังไขว่คว้าหาเงินนะ อันนี้กรณีที่คนมีเงินได้เงินเก็บท่านก็จะเตรียมเอาเงินไปลงทุนทำนู่นทำนี่ทำนั่น รวมกระทั่งถึงมีข้อตกลงเอกสารสัญญาทางการเงิน เป็นที่เรียกว่าเป็นความสำคัญเลยฮะในเดือนนี้บางคนก็เอาเงินไปลงทุน เรียกว่ามีเงินมากคันไม้คันมือบางคนก็มีการเจรจากู้หนี้ยืมสินคือมันเป็นข้อตกลงนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่รวมกระทั่งถึงปัญหาทางด้านการเงินที่เป็นข้อตกลงด้วย เพราะว่ามันมาจากภพลาภะก็มา มาจากภพกดุมภะก็ถึงกัน มาจากภพมรณะ ซึ่งมันเป็นกรรมเก่าในอดีตที่ท่านสร้างไว้ มันมาถึงกันหมดเลยนะครับ แต่มันเป็นข้อตกลงเอกสารสัญญาทางด้านการเงิน หรือทางด้านการช่วยเหลือ หรือทางด้านการเขาเรียกว่าการสะสมของท่านนะ เพราะกดุมภะนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นการพอกพูนการลงทุนการงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดความเพิ่มเพิ่มพูนทางด้านการดูแลเลี้ยงชีพท่านนะครับ อันนี้เดือนนี้ก็เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการที่ท่านจะต้อง ครีเอท ความคิดของท่านแหละนะครับ แต่ท่านสามารถทำได้ เพราะท่านมีตัวช่วยเยอะ มีคนที่สนับสนุนเยอะ เพราะดาวตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยในเดือนนี้นะครับ สำหรับทางด้านการเงินก็บอกแล้วว่าการเงินของท่านนะครับเดือนนี้มันโคจร ตัวท่านไขว่คว้าหาเงินดีและการเงินเนี่ยมันก็โคจรดีและมันมีน้ำหนัก ที่ จะทำให้มีการสะสมแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับคนที่มีปัญหาการเงินก็จะเริ่ม คลี่คลายปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้ ไปทีละขั้นตอนขั้นตอนในอิทธิพลของดาวศุภเคราะห์นะครับ มาดูทางด้านความรักเป็นอย่างไรบ้างนะครับความรักเนี่ยนะครับอืม ถึงแม้ท่านทำงานเก่งในบางทีในเดือนนี้ คู่ของท่านเจิดจรัสนะนะครับบางทีไปเข้าตาคนนู้นบ้างคนนี้บ้างท่านอาจจะมีอารมณ์หึงหวงนะครับ หรือวิตกกังวลบ้างนะครับหรืออาจจะแอบชอกช้ำลึกๆในมุมหนึ่งของหัวใจนะครับหรือบางทีนี่ก็กินเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดอะไรแบบ อมไม่เข้าคายไม่ออกเป็นลักษณะอึดอัดหรือไม่ทีก็ไม่ได้พูดกันบางเรื่องอาจจะเป็นการจ้องเราเฝ้าดูอยู่นะครับส่วนสำหรับคนที่ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคู่ของท่านก็จะ มาช่วยเหลือทางด้านการงานได้ดีนะครับมีความกระฉับกระเฉงได้พลังนะได้พลังจากดาวพระอาทิตย์ทำให้ มีความปราดเปรื่องมีความทุ่มเทนะครับเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาละครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ